ค่ะสวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ควานและพ่อควานก็ได้นำหัวหมูมาเซ่นไหว้ศาลประกำนะคะ ก็มีญาติผู้ใหญ่นะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ท่านมาเป็นช่วยเซ่นไหว้บอกกล่าวบรรพบุรุษด้วยนะคะ แล้วก็ศาลประกำด้วยนะคะ
เวลาเท่าไหร่
ได้ไปแล้วรับแต่ว่า
มาเว้าเสียงดัง
รับก็ได้
โอ้ยมานางกับบ่ได้คิดพอขึ้นดอก
โอ้ยเขายินเอาขึ้นนี่นะเวลาเขาไล่สดพากันมาเว้ามานี่นะนะ ยินเสียงออกไปฮอดไว้นี่จนอีนี่มันว่ามาใจอันนี้
ปีบ้านน้อง
เออ
เขามาให้ปลาบัว ปลาบัวยกใส่ปลา
อะไรขายของขึ้น
ตามหลักอีหลีนะ
เออไปแจกไปแจก
ไปใส่เทียนแม่มา
เอาไปรับไปเลี้ยงเนี่ยมา
ว่าอย่างจะทาง
เอาเทียนเขา
มันว่าเรื่องทั้งช่วยอีหลีผู้หญิงที่บ่ขึ้นเลย นี่เป็น ผู้ชายขึ้นอย่างเดียว
ไผ่บ่ได้เคยบ่ได้ช่วยน่ะลูกเพิ่นได้อยู่
เอาเทียนไว้น่ะ
เป็นยังดอกนะมันอยู่เย็นเป็นทุกข์นะเป็นยังดอก
ดอก
ตัวอาจารย์คิดมืออะไรมาอยู่มากินเบิ่งรักเขาโอ้เฮ็ดจะได้ให้ยึดให้ยางทุกข์จะยาก
เออไผ่ใส่กินให้หลายเออ
มันหายมันเข้าไปหาหายโควิดไป
คุณยายทวดก็ทำพิธีนะคะเซ่นไหว้บอกกล่าวศาลประกำช้างนะคะ
หาอยู่หากิน
ให้ใหม่ด้วยเหรอ
ประกำหลวงเปิดทางมาคุ้มครองปกปักรักษาลูกชายของของเรานะคะ ของครอบครัวได้นำได้พาลูกชายกลับบ้านแล้วนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ
โอ้มันอยู่ดอกโอ้โอ้เลี้ยงอยู่
ไหว้ศาลประกำนะคะบอกกล่าวท่านนะคะ
โอ้เลี้ยงอยู่มันสิจะได้โอ้
เอาเทียนได้เทียนก็เขาไปน่ะ
นี่นะคะ
เป็นยังดอกนะ
เอาเทียนสุกไปเขาน่ะบ่นั่นน่ะ
เฮ็ดจะได้มันมีทั้งไปที่มา
ล้างมือล้างตีน ล้างมือล้างปากอย่าไปล้างตีน
ล้างปากล้าง
ล้างมือล้างปากล้างมือล้างปาก
ล้างปากก็มือก่อนนะ
ล้างมือล้างปาก มาอยู่มากินเด้อประกำหลวงประกำหลวง เอาเปิดน้ำล้างมือ
ล้าง
เอาเทียนก็ล้างมือ
ก็ได้ล้างมือล้างปาก
ล้างมันลงนั่นไหน ผัวเราที่ล้างลงนั่นไหม เอาปลาผัวล้างมือว่านั่นล้างน้ำ
ที่เออเออล้างมือ
ล้างมือล้างปากล้างคอมาอยู่มากินได้ประกำหลวงประกำหลวง เออลูกหลานมา เออ กินหมดทุกคนนั่นแหละ
นี่เป็นศาลประกำของเรา
หยอดลงคุณแหละเออ หยอดเออ น้ำท่อนี่แหละ
เอ้ยมากิน
ให้ก็มากินน้ำกันให้หมดแล้วแหละ
เออเดี๋ยวกิน
พ่อเอ้ยพ่อโจ
กำรองกำหลวงอะไร
อ้าวมากินมาอยู่ซะนี่
อยู่ดีไม่แห้งขำไฟคูนนู่นขึ้น
เออ
รักสมรักษา หาเงินไก่ละไปด้วย ไอ้แต่โควิดจะหาเงินยาก
ปรารถนานั่นแหละลูกหลานให้จะได้ประคับประคองให้มันรอด
ให้เหลนหน่อยพากันมาเบิ่งเด้อ
หมูหัวหนึ่งโอ้ยบักอย่างใหญ่
หมูหัวแม่น้อยดอกบักไงเลยเด้หัวหมูน่ะ กินบักไงแหละ
เดี๋ยวโดนกินเธอหนึ่งเนาะ
ไปกินยังหัวหน่อย
เออให้ได้เงินแห้งจะให้กินหลายกว่านี้หัวใหญ่แห้งกว่านี้อีก เออแต่เงินลังเข้ามานะ
ขายของไก่สู่ไข่มันเขาขาขายน้ำด่านน้ำนี่ก็ให้เขาได้ เงินได้ทอง
เงินทองก็ให้ลังไหลเข้ามา อยู่ดีมีแห้งผู้ขาก็อยู่กับลูกกับหลานอายุยืนๆแน่โอ้ย บ่ทันอย่างนี้ไปใส่ดอก
นี่แต่ผู้หญิงที่เนาะอยากได้ผู้ชายเนี่ยลูก
สองเทื่อแล้ววันนี้ก็สามเทื่อก็จบแล้วตัว
สองใจเทื่อเดียวเย้
พ่อใหญ่เอ้ยมากินมากินก็ได้
เอามาเบิ้งเฮาสิหยอดนี่นี่ กำหลอกกำหลวง ปลาแก้ว
หยอดทุกคนเอา
แก้วโยนก็ไม่ยอดใช่ป่ะ
เอามา
ยายยาย
มามามาหยอดทุกคนเออ
เป็นคนเฒ่าคนแก่ของหมู่บ้านเรานะคะ มาเส้นทำเส้นไหว้ประกำให้นะคะ
อ่า กินกันเนาะ เย็นเป็นทุกข์อยู่
ขออันมาเนี่ยมา เจ็บปวดใหญ่ มีแต่เงินลังเข้ามาเจ้าของ
เอาได้สองเทื่อได้บ่นี่เทื่อสามก็
กินได้อิ่ม
กินได้อิ่มให้พี่เด้อ
อันนั้นก็บ่ปาดเพิ่น
ปาดดังใส่เขาอ่ะอีนาง
ปาดประชน
เอ้ยมัน
ปามีดปาด
อันนี้เลย
ปาดหัวหมู
มีดมาเชิญ
ปาด
ปาดใส่น้ำเขานั่น
ปาดหัวหมูปาดหยัง
ปาดหูปาดดังมัน ดูเต้าปาด ตับเอาหยังเอานี่มัน
กันกัน
ตีมัน
กันบ่ขาด
เอ้ย
เอ้าป้า
เอามีดดูนั่น
ขาดเออมีมีดพลังมา
บ่อันนี้เรา
ปาดปาดดังปาด
พญาเอ็นมันปาดใส่
ปาดแล้วแต่ลีดมันนั่นแหละเขาบอกคำจ้า
มันว่าไงเนี่ย
ความเงินทอง
ย่ำแล้วก็ใส่ถ้วยเขาเลย
เออวับเลยที่
ดังกับดูดดี
ดีเนาะ
อยู่ซื่อๆก็ให้
หาง
มา อีหยังก็ทำมา
หยังหมู่นั่นใส่หลายๆไปโหลด
ไหลมาได้
ปะกำ
หมอเฒ่าหมอหลวงหมอแก้วหมอ
เออกำหลอปะกำหลวงแหละ
เอ้ยจะเป็นอะไรกินอิ่มมันสำราญแสบน้ำ
ไปเอาแกะมาแน่นั่น
เดี๋ยวเอาดัง
แล้วเอาแล้ว
แล้วมันปาก
ยังเข้าปากปากก็ไม่เอาหางมันบอกเขาเคยเอาแต่หางใส่ปากด้วย
หางเอง
เอาหางใส่ปากกันเลย
เขาเอาใส่ฉันมา
บ่ออก
เขาเอาออกเลยเนาะ
เขาเอาออกโอ้ยหางน่ะเขากระตุ่มใส่ฉันเองเออ
เขาก็เซ็นเรื่อยเขาก็เริ่มเรื่อยเขาเซ็นรู้
ไปลืมหาอย่างไปเห็นมาอย่างสั่นเลย
ลืมตรงนี้ค่ะเขาเรียบร้อย
มาหยอดอีว่าเทือที่สามไปตีเรา
เอาอันนี้ก็ยอดนี่มาเอาที่เอ็ด
เอาหยอดอีก
เข้ายอดละได้ไอ้สองเทือนสามเทือนนี่เลย
เนี่ยน้ำหวานหยอดเท่านี้เลย
เออ
เอา
น้ำหวานเนี่ย
เอามาเออมากินเด้อกำหลวงกำหลวงเด้อคนที่เขามากินน้ำหลานเด้อเอ้ยเขามาเถิดประกำ
เดี๋ยวว่า
เออสามเทือนแล้วเออล้างมือล้างปากให้กินน้ำกินหยังกันตัว
ครั้ง เป็นคนเราต้อนรับพี่ค้ำของเรากลับบ้านนะคะท่านบอกประกำปกปกให้ปกปักรักษานะคะ
รักษามีอยู่ในอันนี้
ลูกหลานนั่นแหละ
แม่ควานขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ฝากแม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพายสีดอคำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ